เอาเรียบร้อย ไม่รอด นี่แหละก็อย่างที่ผมว่าแหละครับ ไถเปิดนั่นสิ ไถเปิดนั่นสิมันง่ายนะครับมันเห็ดมันไถแล้วมันงามพร้อม แต่ว่าเขาแหกออกสองข้างถ้าลมเลยครับ <laughs> เห็นไหมครับนอนเลยอ่ะ นอนเลย เพราะว่าหลักการค้ำอยู่ พี่ใหญ่เขาไปใส่เนาะคือพ่อมาบัด โอ้ย เห็นไหมครับ รุ่นนี้แปรนอนนะ <laughs> เอากูว่าตาจมต่อบานนี่ สวัสดีครับผม มาครับ วันนี้ ผมเสพามาชม 7610S ของทีมงานไร่พรเจริญหนึ่งนะครับผม ไถหางบุกเบิกนะครับหางสี่ไข่เฮงหลีนะครับ มาสองคันครับวันนี้ พุ่นครับคูปตา108จอดจ้ะพุ่น ครับมึงเพิ่นจับงานครับ แหกเพิ่นแหกกันสี่ก้อนนะครับผม <laughs> นี่ครับเท่ว่า แหกออกสองขาแล้วก็ไถตบเข้าไปครับเพื่อไม่ให้มันเป็นคู่นะครับผม นี่ครับวิธีจับงานเพิ่น แต่ว่า ถ้าแปลงได้มันเป็นตะลมแน่นี่บ่รอดนะครับไถแบบนี้ แต่นี่แหละครับวิธีนี่ดีขนาดนะครับ ถ้าเฮ็ดได้ ถ้าบ่ย่านลมนะ วิธีไถจับงานของหางบุกเบิกนะครับของทีมงานไร่พรเจริญหนึ่งนะครับ อ่ะ ตามมือมึงเฮา ถ้าลมนี่แบบเลยนะครับ <laughs> ไถเลิกป่านนี่ คนครับ เจ็ดไอ้ขั้น108ไถญี่ปุ่น โอ้ไปไกลแล้วข้าวเดียว <laughs> อ่ะเรียนน้ำตั้งหน่อย โอ้ก็เรียนเร็วเด้อ ไปหาบุกเบิกไป หางสี่ใครเฮงหลี โอ้เรียนเร็วขนาด 7610S นี่เป็นเกียร์กลางนะครับผม เมฟ <laughs> ยกหางไว้ เกือบเป็นค่าครับ ยังใครนะยกหางทัน เอาเรียบร้อย ไม่รอด นี่แหละก็อย่างที่ผมว่าแหละครับ ไถเปิดนั่นสิ ไถเปิดนั่นสิมันง่ายนะครับมันเห็ดมันไถแล้วมันงามพร้อม แต่ว่าเขาแหกออกสองข้างถ้าลมๆเลยครับ <laughs> เห็นไหมครับนอนเลยอ่ะ นอนเลย เพราะว่าหลักการค้ำอยู่ พี่ใหญ่เขาไปใส่เนาะคือบ่มาบัด โอ้ย เห็นไหมครับ รุ่นนี้แปะนอนนะ <laughs> จมนักเลยอ่ะ <laughs> นอนเลยอ่ะ ครับให้108มาดึงเลือดสีดันกับพ่อจักนะครับ เปิดฉากว่าสองรองครับเกม ครับ108ดัน แต่ว่าอย่าไปลงห้องน้ำกันกับพ่อ เอาครับดัน <laughs> เอากูว่าตาจมต่อบานนี่ ดันกันไปดันกันไปนี่แล้ว <laughs> กูว่าตาจมต่อ เอายาวไปยาวไป <laughs> ซอยกันไปซอยกันมา เอาครับเกียร์ถมแล้ว เพื่ออย่างเป็นไทยได้ ก็ยังผมบอกแต่ตอนแรกแหละครับ ถ้าจับงานแบบนี้ ถ้าไถได้เนี่ย มันสิงามนะครับ แต่ว่าถ้าคาก็คือคาเลยอ่ะ คาเลิกอ่ะ <laughs> ไถบ่ได้เกรดดินถมเลย ยังลงไปไหม เพิ่นบ่ไถนำกันครับเพิ่นไถคนละงาน งานไผงานมัน คิดว่านะครับนั่นพุ่นไปฮอดพุ่นละ สงสัยครูบาตาไปจับงานเศษนะครับ นะครับเพิ่นจับงานคือกันเด้ แต่ว่าถ้าคากับคาเลยคือกันล่ะนี่ครับเพิ่นจับงานคือกัน เอิงว่าครูบาตาสิรอดบ่ มันอาจจะมีปัญหานะครับ อ่ะมาชม76ต่อเฮา ลงไทยบ่ได้ครับ เกตถมเอา เพราะว่ามันลม <laughs> เกือบล่มมองเก้า ลองมึงแล้วครับน้ำหนัก5 ตันกว่า5 ตันกว่าเกือบ6 ตัน เพราะว่าทั้งร่วมหางทั้งใบมีดนะครับหนักเอาเรื่องนะครับ เอาครับผมขึ้นได้ลุยต่อลุยต่อ อ๋อน่าจะผ่านนะครับน่าจะบ่ล้มอีกดอก